กลับมาคุยกันต่อนะคะ ก่อนที่จะมาคุยกันค่ะ ไปที่ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ เอ่อ จาก ที พี ไอ ค่ะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์จาก ที พี ไอ นะคะ ที่คุณสนธิเต็มใจนำเสนอค่ะ เพราะว่าใช้แล้วใช้เอง แล้วก็โอ้ยพืชผลงอกงามนะคะ สามสูตรนี้ค่ะ ปุ๋ยเขียวปรับดิน ขนาด หนึ่ง ลิตร ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ปุ๋ยม่วงบำรุงใบและผลขนาด หนึ่ง ลิตร ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท แล้วก็น้ำส้มควันไม้พรีเมียมโกลนะคะ หนึ่ง ลิตร ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทค่ะ คุณผู้ชมสามารถสามารถสั่งซื้อได้ เอ่อ ในสมุนไพรบ้านพระอาทิตย์นะคะ แอดซันเฮิร์บ ค่ะ เข้าไปใน ไลน์ แล้วก็เพิ่มเพื่อนก่อนนะคะ แอดซันเฮิร์บ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มเพื่อนเข้าไป แล้วก็สอบถามรายละเอียดสั่งซื้อได้ทางช่องทางนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ ก็มาที่คดีของคุณสนธิหน่อยแล้วกันค่ะนะคะ เมื่อวานนี้เอ่อปกติจะต้องมีจัดรายการใช่ไหมคะ ปรากฏคุณสนธิต้องไปขึ้นศาล ขึ้นศาลคราวนี้เนี่ยเป็นโจทก์ <laughs> นานๆจะเป็นโจทก์
เอายังไม่จบ เอาเหรอ
แต่ช่วงหลังๆนี้เป็นโจทก์เยอะนะ เป็นโจทก์
เยอะ
สมัยก่อนก็จะเป็นจำเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องไปเองด้วยเหรอ
อืมอืมอืม ที่ศาลอาญารัชดาค่ะ ศาลนัดนัดไต่สวนมูลฟ้องนะคะ คดีที่คุณสนธิเอ่อเป็นโจทยื่นฟ้องทนายเดชาค่ะ คือนายเดชากิจวิทยานันท์ เอ่อหรือว่าเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์เนี่ยค่ะ ในความผิด เอ่อฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก สามร้อยยี่สิบแปด และ สามร้อยสามสิบสอง นะคะ โดยก็เกิดจาก เอ่อ กรณีที่โจทก์เนี่ยประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนมากว่า ห้าสิบ ปี ยึดมั่นในหลักวิชาชีพแล้วก็จรรยาบรรณนะคะ ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วก็ เอ่อตอนนั้นเนี่ยมีคดีของคุณอ้อย คุณ คือ คือคุณจตุพรอุบลเลิศใช่ไหมคะ ได้มาพบกับทีมงานของโจทก์กับที่บ้านพระอาทิตย์ แล้วก็มาร้องเรียนพฤติกรรมของนายตั้ม ทนายสิทธาเนี่ยแหละว่ามีการฉ้อโกงเงิน อีกทั้ง เอ่อ เคยเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับคุณจตุพร แต่ต่อมาก็ถูกตำรวจจับดำเนินคดี ก็คือเรื่องของคดีตั้มก็ว่ากันไป ปรากฏว่าจำเลยเนี่ยคือทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะคะ ก็จัดรายการโพสต์ แล้วก็ ออกรายการให้สัมภาษณ์สื่อทั่วไป เข้าข้างทนายตั้ม โดยจำเลยพูดว่าคดีนี้ขาดอายุความแล้ว เพราะไม่ได้แจ้งความร้องทุกข์ภายใน สาม เดือน พี่อ้อยโอนเงินให้ทนายตั้มมาตั้งแต่ต้นปี หกหก จึงขาดอายุความ ทำให้ประชาชนทั่วไปอาจเข้าใจผิด ทำให้โจทก์เนี่ยคือคุณสนธิต้องออกมาเตือนสติว่าควรเห็นใจผู้เสียหายมากกว่านี้ นอกจากนี้ยังออกรายการแล้วก็โพสต์ในช่องทางต่างๆว่าโจทก์เนี่ยเป็นคนไม่ดี แล้วก็หมิ่นประมาทโจทก์ด้วยถ้อยคำหยาบคายเสื่อมเสียชื่อเสียง เหตุเกิดทั่วราชอาณาจักรนะคะ แล้วก็จังหวัดสมุทรปราการ ก็เลยขอให้ศาลเนี่ยสั่งยึดหรือทำลายโพสต์ในเพจของทนายคลายทุกข์ของจำเลย และให้จำเลยเนี่ยโฆษณาคำพิพากษาฉบับเต็มลงในหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ สามร้อยหกสิบ องศา ในเว็บไซต์ผู้จัดการก็คือ Manager Online เป็นระยะเวลาติดต่อกัน เจ็ด วัน ปรากฏพอถึงเวลานัดค่ะ ทนายจำเลยแถลงแถลงต่อศาลว่าขอเลื่อนการไต่สวนออกไปก่อน เพราะว่านายเดชาเนี่ยติดว่าความคดีอื่น ศาลก็เลยอนุญาตให้เลื่อนไต่สวนมูลฟ้องไปเป็น สิบหก มิถุนายน เวลา เก้า นาฬิกานะคะ ก็เลื่อนไปเดือนมิถุนายน เอ่อ ทนายความของคุณสนธิบอกว่าวันนี้ศาลนัดมาไต่สวนมูลฟ้อง จนสุดท้ายเนี่ยจำเลยไม่มาก็เลยต้องเลื่อนไปวันที่ สิบหก คุณสนธิยืนยันว่าในชั้นนี้ยังไงก็ไม่ไกล่เกลี่ยแน่นอน ตามขั้นตอนจึงจะต้องดำเนินการไต่สวนมูลฟ้องโจทก์ต่อไป ก็อย่างที่ประกาศไว้ค่ะ สุดซอยค่ะ สุดซอยนะคะ อันนี้ก็เป็นคดีเมื่อวาน
คือทนายตั้มก็คนหนึ่งแล้ว เชื่อมั่นตัวเอง แล้วก็ท้าทายกับคุณสนธิถึงขนาดว่าอะไรนะจะดื่มปัสสาวะกันคนละกี่แก้วเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่เจ็ดสิบเอ็ดแก้วอะไรอย่างเงี้ยจนตอนนี้ไม่รู้อยู่ในคุกนี่ได้ดื่มไปหรือยัง <laughs>
คือเพราะฉะนั้นคือหลายคนที่ไม่ยังไม่รู้จักกับคุณสนธินะเราไม่ใช่ว่าอะไรหรอกแต่ความรู้แล้วก็คนที่อยู่รอบข้างคุณสนธิเนี่ยขอให้รู้ด้วยว่าเขารู้เรื่องข้อกฎหมายกฎหมายดี แล้วก็ทีมงานของเราเนี่ยไม่ไม่ไม่ธรรมดาหรอกไม่งั้น
อืม
สิ่งที่สื่อผู้จัดการออกไปอยู่มาได้นานขนาดนี้หนังสือพิมพ์อื่นก็ปิดไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ทำว่าทำไมหนังสือพิมพ์ผู้จัดการเองสุดสัปดาห์หรืออะไรทั้งหลายแหล่หรือแม้แต่
ใช่ค่ะ
เพจของเราใช่ไหมอะไรทั้งหลายแหละจึงอยู่มาได้ทุกวันนี้เพราะฉะนั้นก็เตือนด้วยหลายคนบางคนเข้ามาแล้วก็เที่ยวมาคอมเมนต์ส่งเดชคอมเมนต์ไม่เป็นไรแต่อย่าไปด่านะครับแล้วก็อย่าใช้คำพูดที่หยาบคายผิดกฎหมาย
คือคือเอาง่ายๆดูเจตนาดีกว่าดูว่า ใครทำเพื่อประเทศใครทำเพื่อประชาชน
นะ
กับใครทำเพื่อส่วนตัว คือคนพูดจริงหรือพูดเท็จนะนั่นคือปกติเพียงแต่ว่าเนื้อหาและเจตนาเนี่ยคืออะไร ทนายหลายคนนะ พอเขาไปว่าความให้โจทย์ในเรื่องเดียวกันนะพูดอย่างพอไปจำเลยพูดอีกอย่างเฮ้ยมันกฎหมายฉบับเดียวนะคนคนเดียวกันนะ
อืม
อืม
แต่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
<chuckles>
เออ
ทนายคะ
ทนายเป็นอย่างนั้น
<laughs> ทนายคะ
ทนายนี่นะแพ้คนอยู่คนเดียวแต่นะใครรู้ป่ะ
ใครคะ
ช่างทาสี คือ
เฮ้ยอะ
อ๋อก็ช่างทาสีอยากให้เป็นที่ขาวก็ทาที่ขาวไงแต่ทนายแพ้อยู่คนเดียว
<chuckles> เออๆๆ
นอกนั้นชนะชนะหมด
อย่างงี้ถ้าไม่เป็น ถ้า ถ้าเกิดว่าเวลาว่างไม่เป็นทนายความไปเป็น รับจ้างเป็นช่างทาสีได้ไหมคะ?
ภาคปกติแล้วถ้าคุณยุดกฎหมายยุดความยุติธรรมเนี่ยนะ ช่วยพวกนะถ้าเขาผิดเนี่ยทำให้ผิดน้อยนี่ถือว่าผิดถือว่าช่วยแล้วนะ
เออ
อืม ๆ
คนผิดมากทำให้ผิดน้อยถือว่าช่วยแล้วแต่คนผิดทำให้เป็นคนถูกนี่มันจริยธรรมมันไม่มีนะ
ค่ะ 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 อ่า อันนี้ก็ เอ่อ ติดตามค่ะ สู้กันต่อไปค่ะ คุณสนธิยืนยันแล้วว่าสุดซอยไม่ไกล่เกลี่ยแน่นอน อะไรอย่างงี้นะคะ
มันจะได้เป็นบทเรียนครับเพราะว่าทนายที่หิวแสงและกลางๆนี่เยอะที่ออกมา ช่วยนู่นช่วยนี่ผลที่สุดแล้วก็ไปเป็นการเมืองไปอิงการเมือง
แล้วแล้ว
สร้างชื่อเสียงไปเพื่อจะให้พรรคการเมืองเข้ามาซื้อตัวไปเข้า
เอาเอาคุณชัยพันธ์สังเกตดูไหม
หรือตบทรัพย์
ระยะหลังนี่นะ
เอาไว้เอาชื่อเสียงไว้ตบทรัพย์
ทนายนี่นะออกมาว่าความทางสื่อนะ
ใช่ๆ
เยอะแยะเยอะแยะ
มันแปลกนะ
นะ
เมื่อก่อนนี้ทนายก็ไม่ออกมานะ
เขาไม่ออกมาขนาดนี้
ก็พูดในศาลอย่างเดียว
โอ๊ย ก็มียุคนี้แหละ ยุคที่แบบ Social มัน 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 มันพีกมาก ๆ เนี่ย ทนายเขารวมตัวกันเป็นแบบกลุ่ม Avengers อะไรอย่างงี้เลยนะคะอาจารย์
เออมันแปลกอะ
เป็นแบบกลุ่มทนาย Avengers
ทนายหิวแสงทนายขายตัว
ค่
เออ
ทนาย
ะๆๆ
ทนายตบทรัพย์เยอะแยะมีหลายแบบ
เนี่ยมีหน้าที่ มีหน้าที่แก้ต่างลูกความในศาลนะ
อืม
พูดในศาลนะ
อืม
อยู่ข้างจำเลยก็พูดเพื่อจำเลยอยู่ข้างโจทก์ก็เพื่อโจทก์ แต่ทนายก็ต้องมีคุณธรรมถ้าลูกความตัวเองผิดนี่นะ ช่วยให้ผิดน้อยเนี่ยพอได้นะ
คือมันพี่มาศพูดถูกทนายมีสองประเภท หนึ่งก็คือทนายที่ดีกับทนายโจร เพราะโจรนี่มันพวกมาเฟียนี่มันจ้างทนายราคาแพงนะรวยเลย คุณดูไอ้เจ้าเจ้าตั้มอ่ะ วันนี้เนี่ยศาลเห็นไหมติดคุกอ่ะ แล้วทนายเดชาก็หนุนตั้มตลอด ผมจะบอกให้เลยว่า
อืม
ท่านผู้ชมต้องโตขึ้นคือผู้ชมของ เอ เอส ที วี หรือว่าของ News One นี่โตอยู่แล้ว แต่ไอ้ประชาชนอย่างอื่นโดนไอ้ทนายพวกนี้หลอกเอา เหมือนกับคุณอ้อยอย่างนี้เห็นไหม ก็ไอ้พวกทนายที่สร้างภาพพจน์แล้วหากินกับการพูดออกทีวีเนี่ยเก่งแต่ในปากอยู่ในจอ
อืม
แต่ว่าในทางเป็นจริงไม่ได้เก่งแถมขี้โกงอีกต่างหากนี่คือสิ่งที่เห็นจากไอ้ตั้มนี่ชัดเจนเลย มันโกงดื้อๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วจนวันนี้เนี่ยเมียลูกลำบากก็เพราะตัวมันโกง นี่คือปัญหา
คือทุกอาชีพเนี่ย คนที่เรียนวิชาชีพสิ่งหนึ่งต้องเรียนก็คือจริยธรรมจริยศาสตร์ต้องเรียนเพราะว่าถ้าคุณไม่รู้กฎหมายรู้วิชาชีพแล้วนะถ้าคุณไม่มีคุณธรรมกำกับนะคุณใช้เป็นเครื่องมือหากินแน่นอน
ค่ะ คือที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ เหมือนเราไม่มีสภาทนายความนะคะ <chuckles> ใช่ไหม สภาทนายความเนี่ยเขาต้องเป็นคนที่คอย
มันก็มีเรื่องจริยธรรมอยู่ในนั้นด้วย
ดูเรื่องอะไรนะ เอ่อมรรยาททนายความใช่ไหมคะ
หลายเรื่องถูกต้อง
ก็คือจริยธรรมนั่นแหละ
เรื่องมรรยาททนายความ
นั่นแหละนั่นแหละ
อืมใช่ต
อะไรอย่างเงี้ย เอัอ
วตัวสำคัญผมกำลังนั่งดูว่า สภาแพทย์เนี่ยสภา แพทย์ เนี่ย
แพทยสภา
แพทยสภาเนี่ย เรื่องทักษิณนี่ทำไมยังเงียบอยู่อ่ะ
ก็ทักษิณมันไม่ส่งอะ
มันไม่ส่งแล้วทำไมไม่รู้หรือไงโง่หรือไง
<laughs> เออ
มันไม่โง่นะหมอทั้งนั้นนะ
อา
รัฐสภาวิชาชีพทั้งหลายแหล่เนี่ยมีไว้เพื่อปกป้องคุ้มครองผลประโยชน์ของกลุ่มแล้วก็ให้ประชาชนด้วยด้วยความเป็นธรรมแต่ปรากฏว่าแต่ละแต่ละสภา
เออ
แต่ละวิชาชีพเนี่ยไม่มีความหมาย
หนึ่ง ไม่ได้ทำมันสภาหนังสือพิมพ์ก็ดีสภา
ก็ดูสภา นัก อ นักข่าวที่นักข่าวโดนคุกคามอะไรแต่ละ
ทนายความเออ นั่นนะ มันควรจะออกมามากกว่านี้
ใช
ก็
ปล่อยได้ยังไง
่
เมื่อก่อนนักข่าวก็ไปเอาเงินจากนักการเมืองไง
อืม
ได้ ค่าอะไรดาวรถอย่างเงี้ยใช่ไหม
เมื่อก่อนเหรอคะ เดี๋ยวนี้ก็คงมีมั้งคะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
ค่ะ ไม่ใช่แค่เมื่อก่อนน่ะค่ะ
ผมเนี่ยอยู่การเมืองมาผมรู้อยู่แล้ว
ค่ะ
บางคนที่พูดเก่งๆช่วยไอ้โจ๊กอยู่ตลอดเนี่ยนะแม่งแดกเงินกันอยู่เรารู้อยู่แต่เราพูดไม่ออกหรือไม่ไม่ไม่ใช่เวลาที่เราจะพูดหรือไม่มีประเด็นที่เราจะพูด
อืม
เพราะอะไรนักข่าวเนี่ยร้าย เป็นนักตบทรัพย์ถ้าเผื่อเป็นนักข่าวไม่ดีนี่มันตบทรัพย์ตลอด นี่แหละครับ
อืมอืม
เอาง่ายๆคุณชัด ปือไอ้คนที่มีอำนาจหน้าที่ให้คุณให้โทษกับคนได้เนี่ยต้องมีจริยธรรมอ่ะไม่งั้นใช้ ใช้อำนาจหน้าที่นี่หาประโยชน์เข้าตัวเองอ่ะทุกที่อ่ะ เขาถึงต้องมีคุณธรรมจริยธรรมสำหรับวิชาชีพไง
โอ้ยแล้วอย่างนี้นายกจะต้องเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นายกก็ต้องมีหนึ่งภาวะผู้นำสองนะต้องมีความเสียสละเพื่อประเทศเพื่อประชาชนคุณสมัครเข้ามานี่ สมัครใจเข้ามาบริหารประเทศเขาไม่ไม่ได้ใครบังคับให้มาเป็นนะ
อา
เพราะนั้นก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถเพื่อประเทศและประชาชนโดยรวม
มันไม่มีไม่มีทำยังไงอะคะ
นักการเมืองทุกคนอ่ะ เอาไม่มีก็ไม่ก็ไม่ควรจะเรียกว่านักการเมืองไง
นี่
เออ ๆ
มันมีก็คือไอ้พวกสภาไง คือถ้าเผื่อวุฒิสภาเนี่ยนะ เก่งเนี่ยนะนายกแบบนี้นี่เขาไม่เอาหรอกผมบอกให้ไอ้ทักษิณมันก็รู้นะ ว่าอยู่ไม่ได้หรอกไอ้นายกอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ต้องเอาสวที่ไม่ใช่สีน้ำเงินไง เพราะมันคนละฝ่าย
แล้วก็เรา
เอาเอาเอาง่ายๆถ้าคุณไปดูเติ้งเสี่ยวผิงที่เรายกย่องนะ
ค่ะ
เติ้งเสี่ยวผิงพูดอะไรไหม เขาเนี่ยเป็น Son of China เป็นลูกประเทศนะไม่ใช่ลูกส่วนตัวนะ เขาทำเพื่อประเทศเพราะว่าแม่เขาผู้ให้กำเนิดเขาคือประเทศจีน ทำไมนักการเมืองไทยไม่คิดแบบนั้นบ้างล่ะ
อืม อือๆ
เออ
ค่ะ
นักการเมืองไทยก็ครอบครัวตัวเองมาก่อนพวกพ้องมาก่อน ของเขานี่ประเทศมาก่อนนะนี่คือจีน
อา อาๆ
เออ
ค่ะ ก็เรากำลังพูดถึงเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมของนักการเมืองใช่ไหมคะ ก็ล่าสุดก็ต้องไปที่เรื่องนี้เลยค่ะ ที่ปปช. เอ่อ ให้ ให้ สี่สิบสี่ สส ของอดีตพรรคก้าวไกลไปชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานะคะ กรณีไปร่วมลงชื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็กำลังโดนข้อกล่าวหาคือฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง ก็ตอนนี้ทยอยเข้าไปแก้ข้อกล่าวหากับทางปปช.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย คนแรกที่ไปเลย วิโรจน์ ลักขณาอดิศร เป็นคนไปชี้แจง เอ่อ กับ กับ กับปปช.นะคะ แล้วก็จากนี้ก็จะต้องมีการทยอยทยอยเข้าไปแก้ข้อกล่าวหากันนะคะ โดยล่าสุดเมื่อช่วงเช้าค่ะ นายณัฐวุฒิบัวประทุม สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ให้สัมภาษณ์หลังจากเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา เอ่อ ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงแล้วนะคะ ก็บอกว่าการกระทำทั้งหมดของ สี่สิบสาม คน รวมตัวเองก็เป็น สี่สิบสี่ อะ ถือเป็นเอกสิทธิ์ของสส และเป็นการทำหน้าที่ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ในการเข้าชื่อแก้ไขกฎหมาย ซึ่งเราเห็นว่าอาจจะกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน และการแก้ไขกฎหมายดังกล่าวยังคงรักษา เรื่องของสถาบันอย่างเหนียวแน่น วันนี้เนี่ยตนถือเป็นคนที่สองที่เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาก็เลยไม่ทราบว่าจะมีเพื่อนสสคนใดเดินทางมาอีกหรือไม่ หรือจะเป็นการรับทราบข้อกล่าวหาผ่านทางเอกสารสำหรับข้อกล่าวหาของตนนั้นมีความเกี่ยวเนื่อง กับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาที่เกี่ยวข้องกับเสรีภาพและความผิดเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทที่ถูกระบุอยู่ในข้อกล่าวหาเป็นหลักและอีกส่วนหนึ่งคือที่เพิ่มเติมที่อาจจะแตกต่างจากผู้อื่นเนื่องจากปปช.กล่าวหาตน เคยมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเห็นด้วยกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาโดยเฉพาะในมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งตนต้องดูในรายละเอียดว่าการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อไหร่และมีพยานหลักฐานใดที่ปปช.ใช้ในการกล่าวอ้างเพื่อมาแจ้งข้อกล่าวหากับตนนะคะคืออย่างนี้ สี่สิบสี่ สสเนี่ยมันมีระดับเลเวลแตกต่างกันมันมีที่ไปร่วมลงชื่อในยติเพื่อให้มันครบตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดกับบางคน ที่ไปให้สัมภาษณ์ไปสนับสนุนไปอภิปรายแล้วก็ลงชื่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกเลเวลหนึ่งเพราะฉะนั้นแต่ละคนที่ปปช.แจ้งข้อกล่าวหาไปก็อย่างเช่นณัฐวุฒิบัวประทุมเนี่ยให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยว่าไปรับทราบข้อกล่าวหาวันนี้นะแล้วก็พบว่าของตัวเองเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมคะ ก็ต้องไปต้องไปชี้แจงกันไปอะไรอย่างนั้น
เอาง่ายๆว่า พวก ไปทำให้มันครบจำนวนกับพวกเป็นแกนนำ
ใช่ใช่ใช่
พวกแกนนำนี่นะ อาจจะโดนโทษหนัก
ใช่
เพราะอะไรเพราะว่า เพราะมีคนเหล่านี้นะมีต้องมีคนตามไอ้คนตามนี่อาจจะน้อย
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าตามใกล้ครบจำนวน
ใช่เหมือนกับลงให้มันครบครบ
แต่นี่มันมาพูดถึงเอกสิทธิ์นะสิทธิเสรีภาพนี่นะ
ค่ะ
ชอบพูดนะ สิทธิเสรีภาพภายใต้กฎหมายบัญญัตินะครับไม่ใช่สิทธิเสรีภาพอะไรก็ได้
อืม
ใช่
ภายใต้กฎหมายนะถ้าคุณจะมีสิทธิเสรีภาพมากกว่านั้นคุณต้องแก้กฎหมายก่อน ไม่ใช่มาพูดในขณะกฎหมายยังอยู่
อืมอืม
เออแม้นคุณก็ โจรก็บอกงั้นก็แก้กฎหมายโจรปล้นได้ที่เพราะอาชีพโจรอ่ะที่หมายใช่ไหมมันไม่ได้ ถ้าคุณเห็นว่ากฎหมายอันไหนนี่นะ กระทบเสรีภาพคุณก็เสนอแก้กฎหมายก่อนแล้วค่อยพูดว่าเสรีภาพคุณมี
ค่ะ
คือเรื่องนี้อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นระดับที่ต่างกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมันจะไปเอาไอ้เซาะก่อนบ่อนทำลายมาบอกเนี่ยมันต้องดูดูเหตุแห่งการกระทำ
อ่าดูพฤติกรรมของสี่สิบสี่คนด้วย
สอบมาด้วยดูพฤติกรรมด้วยบางคนก็ไปยื่นเฉยๆถามว่าการยื่นแก้กฎหมายเฉยๆเนี่ยมันสสเป็นเอกสิทธิ์ที่คุณจะทำได้อยู่แล้ว
เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญด้วย
ตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะไปเข้าข่ายที่ศาลตัดสินนะตรงนั้นไหมคนนี้เป็นคนยื่นก็จริงแต่หมายความว่า
อืมอืม
อันนั้นอันนั้นจบไปแล้วเรื่องนั้น
เรื่องที่ยุบพรรคแล้วก็ตัดสิทธิ์ค่ะ
คือที่คุณชัยพันธ์พูดถูกคือหนึ่งเอกสิทธิ์อะสสมีสิทธิ์แก้รัฐธรรมนูญแต่ที่คุณผิดเนี่ยคุณแก้เจตนารมณ์คุณแก้เพื่ออะไร
เพื่ออะไร
แก้แล้วไปกระทบใคร
ถูกต้อง
อืม
อันนั้นต่างหากเรา
หวังว่าอะไร
คือเนื้อหากับ
อืม
เนื้อหานี่ขึ้นกับเจตนาส่วนเอกสิทธิ์แต่มันมีแค่ว่าคุณมีสิทธิ์แก้แต่ถ้าแก้แล้วนี่นะไปกระทบคนอื่นนะคุณผิดนะ
ค่ะ ซึ่ง ซึ่งไอ้ เอ่อ ตัว ตัวของกฎหมายที่เขายื่นเนี่ยนะคะ ที่เป็นที่มาของ สี่สิบสี่ สส โดนคดีเนี่ย เอ่อ พอคุณชวน ตอนนั้นคุณชวนเป็นประธานสภา พอคุณชวนแล้วก็ทีมกฎหมายเนี่ยมาดูแล้ว คุณชวนก็เลยไม่บรรจุเข้าเป็นระเบียบวาระการประชุม คือไม่ ไม่ ไม่บรรจุเข้า เข้าการประชุม คือก็ ก็ถือว่าไม่รับ ก็ตกไปสำหรับร่างอันนี้ แสดงว่ามันมีปัญหาใช่ไหมคะ คือถ้า
มันมีแน่
ถ้าถ้าพูดกันแค่แบบ เฮ้ย เรา เราไม่ได้ไปดูคดีก่อนหน้าที่โดนยุบพรรคไปแล้วอะนะ พูดถึงตัวร่างอันเนี้ยที่ สี่สิบสี่ คนไปลงเนี่ยแสดงว่าคุณชวนเห็นแล้วไม่มีปัญหา
คือกฎหมายเนี่ย มันจะขึ้นกับสถานการณ์
อ่า
กฎหมายเนี่ยมันจะแรงในบางเรื่อง เพราะอะไรเพราะขึ้นกับสถานการณ์สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย พรรคที่เป็นประชาชนวันนี้พรรคประชาชนเนี่ย
พรรคก้าวไกล
เมื่อก่อนนี้มึงปลุกระดมเด็กไง แล้วเด็กไม่มีความรู้พอมันไม่ใช่ปฏิรูปแต่มันปฏิวัติมันจะล้มล้างเลย
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็มันเป็นหนทางของไอ้พวกตะวันตกมันถึงว่าการเคลื่อนไหวตอนนั้นน่ะมันรุนแรง
อืม
กฎหมายยังคงเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแต่มึงทำแรงเกินไป แล้วก็จะปฏิรูปจะปฏิวัติเลยใช่ไหมไอ้สิ่งเหล่านี้ต่างหากล่ะมันจึงเป็นความผิดไงแล้วผู้ประมุขของทุกประเทศนะในอเมริกาก็เหมือนกันมึง
ค่ะ
จะมีอิสรภาพแค่ไหนก็ตามแต่ประมุขเนี่ยมึงไปยุ่งกับไอ้ทรัมป์มันได้หรือเปล่าล่ะ มันไม่ได้ หลายคนแค่เขียนกวีก็ไม่ให้เข้าประเทศอเมริกาแล้ว
อืม
เพราะงั้นเนี่ยผมถึงบอกว่ามันไม่ถูกต้องเพราะงั้นเนี่ย สถานการณ์แบบนั้นน่ะมันต้องแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เพราะว่ามันมีสถานการณ์
คือนี่ถ้าดูจากคำให้สัมภาษณ์ของณัฐวุฒิบัวประทุมเมื่อ เมื่อกี้นี่นะ ณัฐวุฒิเขาบอกเลยว่า เขาเห็นว่า เอ่อ ที่เขาไปเข้าชื่อแก้กฎหมายเนี่ย เขาเห็นว่ามันเป็นกฎหมายที่อาจจะกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชน อันนี้นี่เข้าข่ายแบบ เข้าข่ายโดนหนักกว่านี้นะ
ก็ใช่
<laughs> ใช่ไหม มันแสดงออกให้เห็นถึงแบบ เอ่อ แนวคิด
คือคือเจตนารมณ์เนี่ย
อุดมการณ์ฝักใฝ่ของเขาอะ อืม
มันมันมามันมาก่อนตัวเขียนกฎหมาย
ค่ะค่ะ
เจตนารมณ์คุณต้องการอะไรอ่ะที่คุณชาติพูดอ่ะมันไม่ใช่ปฏิรูปมันปฏิวัติอ่ะ
ค่ะ
ไอ้สองตัวนี่คำสองคำนี่มันต่างกันนะ
ใช่
ปฏิรูปคือส่วนดีคงไว้ส่วนเสียตัดออกไปเพิ่มส่วนดีเข้าไปอันนั้นปฏิรูปแต่ปฏิวัตินี่นะดีไม่ดีไม่รู้แต่ยกเลิก
ค่ะค่ะก็ก็ต้องย้อนกลับไปพูดถึงว่าไอ้ร่าง
นั่นคือปฏิวัติ
ไอ้ร่างแก้ไขที่มีปัญหาอันเนี้ย
ใช่ ที่คุณชวนไม่
คือ
เสนอมาว่ายังไง
เอาเข้าอ่ะถูกต้อง
เขาเขาเสนอ อ่า ที่แบบคร่าวๆจำกันได้เนี่ย คือเขาเสนอว่า อ่า สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์
ใช่
ไม่ไม่ ไม่ผิดอาญา ไปผิดแพ่งเสียค่าปรับ
ก็นี่ไง
ไปเสียค่าปรับเอา
อืม
เออ
คือเจตนามันคนละเรื่องเลยไง
อือฮึๆ
เจตนาคือต้องการวิพากษ์วิจารณ์ได้
อืมๆ
แม้จะผิดก็ไม่ค่อยจ่าย
ไปจ่ายตังค์
ค่าปรับ
เพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ย ถ้ารวยตังค์เยอะหน่อยก็วิจารณ์สถาบันได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปจ่ายค่าปรับเอาอะไรอย่างงั้น
ก็ใช่ดิ
อืม
เจตนามันไม่หรือไม่ใช่คาถาตาบันก็ดีสิ่งเคารพนับถือของประชาชนก็ดีเนี่ยมันแตะต้องไม่ได้
แล้ว แล้วโทษของค่าปรับที่เขาระบุเอาไว้เนี่ย น้อยกว่าค่าปรับที่ธนาธร
อืมใช่
ฟ้องหมอวรงค์ ยี่สิบสี่ ล้านอีกนะที่ที่ที่
อืม
ค่าปรับมันแค่เท่าไหร่แสนเดียว
ตอนนั้น ใช่ ๆ ที่ตอนหมอวรงค์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องแบบวัคซีน
อืม
ตอนที่ธนาธรออกมาไลฟ์ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็โดนฟ้องไป ยี่สิบสี่ ล้าน แต่ถ้าวิจารณ์พระมหากษัตริย์ มันปรับแค่หลักแสน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แล้วไปคุณไปลดสถานะให้พระมหากษัตริย์ลงมาฟ้องอีก
ลดสถานะใช่ ใช่ๆต้องฟ้องเอง
ประสบนิกรได้ยังไงเล่า
อะไรอย่างเงี้ยต้องฟ้องเอง
มันไม่ได้
แล้วก็เหมือนกับ เอ่อ ออกจากหมวดความมั่นคงแห่งรัฐอะไรต่างๆ คือเหมือนกับเป็นแค่กฎหมายหมิ่นประมาท
คือคือมันต้องดูในเจตนาของกฎหมายตรงนั้นนั่นแหละ
เจตนามันคนละอย่าง
ต้องย้อนกลับไปดูที่นั่น
อื
คือสิ่งเคารพทั้งหลายนี่นะ
ม ๆ ๆ
เมื่อประชาชนเคารพมันอยู่เหนือ คนยกย่องนี่นะและคุณไปแตะเข้าเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่
ค่ะ ๆ แหม พอ พอเราพูดถึงเนื้อหากฎหมายที่เขาแก้ไขเนี่ย เราไปพูดถึงคนที่เขาร่วมลงชื่อที่จะมาอ้างว่า เราแค่ไปร่วมลงชื่อให้มันครบ ๆ ไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
คุณ
คุณไม่
ต้องร่วม
ต้องคุณไม่อ่านแล้ว
อ่านเหรอ
ไม่อ่านเหรอเออๆ
ลงชื่อนะเออมันไม่
ๆมัน
เออ
ได้
ก็ต้องเป็นคำถามว่าไม่อ่านเหรอ?
คุณ คุณเป็นสสคุณไม่คุณต้องรู้กฎหมายแล้วคุณก็ต้องอ่านก่อนก่อนที่คุณจะเซ็นอะไร
อย่างน้อยก็ต้องเห็นด้วย
ถูกต้อง
ถึงได้ลงชื่อใช่ไหม?
ก็ใช่ดิ
คุณมอบอำนาจให้ใครก็ไปทำอะไรคุณก็ต้องรู้
การ การที่คุณไปลงชื่อแปลว่าคุณเห็นด้วย
ในกฎหมายอันนั้นแล้ว
อืม
ถ้าคุณไม่เห็นด้วยคุณไม่ลงชื่อถูกไหม
อื
เออ
ม ๆ ๆ ๆ
หรือว่าคุณไปลงชื่อโดยที่ไม่รู้ว่าเขาเขียนอะไร
อ่า
มีหรอ
เออ แบบ เฮ เออ อา เพื่อนให้ลง อา ลง ๆ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนตอนเด็ก
ไม่มีแล้วคุณเป็นผู้แทนประชาชนเละสิอย่างนี้มันไม่ได้
ๆ ไม่ได้นะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้นะผมไปหาหมอที่หัวเฉียว
จะโดนกันก็ประเด็นนี้แหละ
ผมไปหาหมอที่หัวเฉียว ยังมีคนทนายยังให้ผมไปเซ็นชื่อ ว่าคุณเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ย เคยมาเอาตังค์คุณสนธิ เพราะอะไรตอนหาเสียง ผมเนี่ยเป็นที่เป็นเลขาส่วนตัวของคุณ เอ่อคุณชาติชาย คุณ เฉลิมนี่แหละเป็นคนโทรหาคุณชาติชาย ว่าไม่ได้แล้วต้องใช้เงินแล้วก็คุณชาติชายก็บอกชัดประสานกับคุณสนธิเลย มาเอาไปสามสิบล้านนี่ผมพูดผ่านทีวีให้เลยนะ เฉลิมว่าไงจะจะฟ้องผมก็ได้นะ สามสิบล้านครั้งแรก
ไปคุยกันเอง
ครั้งที่สองอีกสามสิบล้าน
อา
นี่คือสิ่งที่ผมต้องลงชื่อนะ
อ๋อ
แล้วเขาเรียบเรียงมาให้ตามข้อเท็จจริงเนี่ย
อ้อ
ผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องไปเซ็นที่ซัว
อืม ๆ
คือการเซ็นชื่อ
มันต้องเอาตามข้อเท็จจริงด้วย
การการลงนามนี่นะแปลว่าต้องคุณเห็นด้วย
เออของจริง
ค่ะ
ไม่เห็นด้วยไม่มีใครเขาลงชื่อนะ
อุ๊ย อย่างงี้อย่างงี้ก็ต้องแบบชี้แจง
ไม่ได้เออ
ปปช. หนักอยู่เหมือนกันนะสำหรับคนที่จะอ้างว่าแบบเฮ้ยเราไปร่วมลงชื่อ
ไม่ได้อะ คือคือโดยหลักเนี่ยนะบอกว่าผมเซ็นโดยที่ผมไม่ได้อ่านหรือว่าเขาเอากระดาษเปล่ามาผมเซ็นแล้วเขาไปพิมพ์ทีหลังมีเหรอ
อา แล้วจะอ้าง อ้างเอกสิทธิ์ สสได้ไหม
คือมันเป็นคุณ
ว่ามันเป็น
มันไม่ได้
นุกมันเป็นสองด้าน
หน้าที่อะ
ด้านหนึ่งคุณเฉลิมสมมุติแกบอกว่าแกไม่เคยเอาเงินจากคุณทักษิณเอ้ยจากคุณสนธิ คุณคำนูนเป็นคนเอาเงินไปให้ที่ต่างประเทศคุณคำนูนก็ทำหลักฐานออกมา เห็นไหมคุณจะโกหกไม่ได้พูดเกินจริงก็ไม่ได้นะต้องพอดีของผมนี่ เกี่ยวแค่สามสิบกับอีกสามสิบล้าน
เอา เอาเอาง่ายๆนะที่คุณชัดพูดทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ไม่ได้หรอก
ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานและที่สำคัญที่สุดนะขึ้นอยู่กับความซื่อสัตย์ต่อตัวเองของคนที่รับไปนั่นนะ
แล้วขึ้นศาลนะเว้ยไม่ใช่ทำเล่น
ค่ะ
อืม
เออ
ก็หลังจากนี้นะคะ ก็จะมีการทยอยเดินทางรับทราบข้อกล่าวหากันทีละคนเนี่ยแหละค่ะ คือเขาจะไม่ได้มากันเป็นกลุ่มๆ
อืม
เพราะว่า เอ่อ ณัฐวุฒิบัวประทุมเขาบอกว่าเราไม่ได้คุยกันทั้งหมด แต่ก็ยอมรับว่ามีการพูดคุยกันเป็นการทั่วไปปรึกษาหารือกันบ้าง เพื่อตรวจสอบว่าได้รับเอกสารจากปปช.หรือไม่ ซึ่งระเบียบปปช.ในการส่งหมายเรียกต้องคำนึงถึงระยะทางใกล้ไกล แต่ปรากฏว่าคนอยู่บ้านไกลกลับได้หมายเรียกก่อนแต่คนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยบางคนเนี่ยกลับยังไม่ได้หมายหรือบางคนแบบให้เข้ามาหลังๆอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับเขาบ่นว่าปปช.น่าจะดูนะบางคนแบบสสอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยโดนเรียกมาก่อนเนี่ยอุ้ยลำบากจะต้องแบบนั่งรถอะไรเอ่อนั่งเครื่องอะไรมาแล้วบางคนก็เอ่ออยู่ในสมัยการประชุมสภาเนี่ยเขาบ่นกันมานะอุ้ยเรื่องเยอะอยู่ในสมัยการประชุมสภาปปช.ไม่รู้เรื่องหรือยังไง
เอาเอาเอาง่ายๆนะเรียกก่อนเรียกหลังต่างกันตรงไหน
อืมอืมอืม
เขาเขาพยายามเอ่อเบลมต่อว่ากกต.เรื่องเอ่อปปช.ประเด็นนี้แหละ
เอาง่ายว่าเขาเรียกก่อนเรียกหลังนะข้อหาเดียวกันต่างกันตรงไหน
<laughs> ขอให้ได้บ่น
เออ
<laughs> ไม่อะไรหรอกขอให้ได้บ่น
ด้วยความเป็นธรรมนะเขาอาจจะเรียกตามตัวอักษรก็ได้
เออ
ใครจะไปรู้เขาล่ะ
เออ เออ
ระบบเขาน่ะ
เออเออ
แปลว่าเขาคุณเป็นผู้ต้องหา คุณตูนถูกกล่าวหาเขาเรียกมา เขาเรียกใครก่อนก็ได้เหมือนกันน่ะ
ก็ขอขอให้ได้บ่นปปช.ไม่รู้หรือยังไงว่าเนี่ยอยู่ในสมัยประชุมสภาแล้วมาเรียกตอนนี้เนี่ยอุ้ยสสเขาก็ต้องเข้าสภาพิจารณากฎหมายกันนู่นนี่แล้วก็บางคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็เรียกมาก่อนแทนที่จะเรียกคนที่กรุงเทพทยอยทยอยให้เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาก่อน
ไม่อย่างนั้นเขาจะเรียกว่ากฎหมายห้ามให้อำนาจหน้าที่ของผู้รักษารักษากฎหมายเหรอ
อ๋อ
กฎหมายให้อำนาจหน้าที่กับผู้รักษากฎหมายอ่ะ
ใช่
ค่ะค่ะ
เออคำนี้
<chuckles> เออขอให้ได้บ่นไม่มีอะไรนะคะอ่ะ
คือผมไม่ได้เบลมอะไรนะแต่ว่านี่คือเป็นลักษณะการบริหารงาน
ค่ะ
ไม่ต้องนึกรายอื่นด้วยคนที่เขาโดนปปชแบบเดียวกันนี่เขามีสิทธิ์ที่จะมาพูดมาอะไรได้มากมายขนาดนี้ไหม
ไม่ <chuckles> เขาเรียกก็ต้องมาใช่ไหม
ก็ถูกต้องก็แค่นั้นน่ะ
เออไม่มานะเดี๋ยวโดนอีกเออ
ไม่ใช่ว่าเอกสิทธิ์อะไรต่ออะไร
เออเออเออ
เออ
เอกสิทธิ์เนี่ยมันมีข้อจำกัดไม่ใช่ได้ได้ทุกเรื่อง
เออ
ค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของชวนคิดชวนคุยค่ะกลับมาเจอกันนะคะทุกๆวันจันทร์และอังคารค่ะ สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงนะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่
ครับขอให้ปลอดภัย
สวัสดีครับ
ะ
โรคภัยไข้เจ็บทุกคนครับ
อะไรว่าชอบอ้างเอกสิทธิ์